อ่ะโอเค สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกรอบนะฮะ วันนี้อยู่กับ Cardfight Studio นะครับ อยู่กับผมแอดไนอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะเป็น Deck List ของ Kagero นะครับ นะฮะ สาย Overlord นะครับ โอเค ตามมากันติดๆเลยกันโนวานะฮะ ก็ ก็คืออัดคลิปของอ่าอะไรวะ อัดคลิปของโนวาเสร็จก็คืออัดของคาเงโร่ต่อเลยนะครับ โอเคฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ปากเหม็นนะฮะ ไป นะฮะ ไป เกรดศูนย์ใส่ตัวเริ่มนะครับ skill ธรรมดา ride ทับจั่วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อ่า trigger เป็น draw หกนะครับ อ่าทำไมยังใส่ draw หกนะครับ ก็คือมันมีการทิ้งมือฮะ ก็ใส่ draw มา save มือไว้นะครับ อ่า คีหกนะครับ อุ้ย แล้วก็ฮิวอีกสี่นะครับ โอเคนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะสำหรับส่วนของเกรดศูนย์นะฮะ ก็คือที่ใส่ดอหกก็คือเอามา save มือนะฮะ อีกอย่างคือ ทิ้งมันมีการทิ้งมือก็เลย อย่างน้อยดอห้าพันมันยังเป็นตัวเลือก มันยัง มันยังเป็น มันยังพอเป็นตัวเลือกในตัวเลือกในการทิ้งมือได้นะครับ แบบไม่ต้องคิดเยอะนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมาในส่วนของเกรดหนึ่งนะครับ ใส่งูสองใบนะครับ skill บอกว่า Active ช่อง rear guard นะครับ counter blast หนึ่ง retire unit นี้นะครับ คุณเลือก rear guard ของคู่แข่งสามใบแล้วครับ แล้วก็ retire rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่ไม่ได้ถูกเลือกนะครับ ก็คือเรามีเบาะก็คือเอาไว้ป่วนเวลาเจอพวก Accel นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือที่ผมใส่อย่างนี้ก็คือผมเจอ Accel บ่อยนะฮะ ก็เลยใส่ติดไว้สองใบนะครับ ใครจะใส่ติด ทุย ใครจะใส่เอาไว้สักใบหนึ่งก็ไม่แย่ฮะ แต่สำหรับผมผมผมเจอ Accel บ่อยฮะ ก็เลยใส่ไว้ที่สองใบนะครับ ต่อมาเป็นลาโอเปียนะครับ ยังใส่อยู่นะฮะ หรือใครจะใส่เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ skill ง่ายมากครับ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire ใน turn ใน turn ของเรานะครับ ตัวมันบวก ห้าพัน นะครับ เอามาต่อ boost van แรงๆอะครับไม่มีอะไรนะฮะ หรือเอามาเป็นตัวตีก็ได้นะครับ ใส่ติดไว้สองใบนะครับ โอเค ต่อมาเป็น ซาเบลดราโกนิวนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับ เป็นจะเรียกได้ว่าเป็นของสามัญของคาเงโร่เลยนะครับ คาเงโร่ทุกสายนะครับ ผมใช้คำว่าทุกสายนะ ใส่คนนี้นะครับ อ่า นะฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะ skill บอกว่าเมื่อ unit นี้โจมตีฮิตเราได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อ่า นะฮะ คาเงโร่มันเป็น clan ที่มือมันไม่ค่อยจะมีฮะ แล้วออกตัวนี้มาคือแบบค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะฮะในการแบบหามือมาเล่นในช่วง turn ถัดไปหรือหามือมาใช้ประโยชน์ใน turn ถัดไปนะฮะ โอเค ต่อมาก็อีก skill หนึ่งเป็น skill ที่คล้ายๆกับเอลโมครับ ก็คือเมื่อเห็น rear guard ของอีกฝ่ายถูก retire ใน turn ของเรา ฆ่ามันแล้วเราได้จั่ว แต่เอลโมมันได้หงาย dam ไงนะฮะ ใส่สี่นะครับ ของสามัญคาเงนะครับ เก่งมากๆ อ่ะ ต่อมาเป็นเอลโมครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงหรอกมั้งนะฮะ skill บอกว่าเมื่อมัน boost มันจะบวก สามพัน นะฮะ อีก skill บอกว่าเห็น rear guard อีกฝ่ายถูก retire ใน turn ของเรานะครับ จั่วหนึ่งหงาย dam นะฮะ ฆ่ามันแล้วได้จั่วหนึ่งหงาย dam นะฮะ ยังใส่สี่อยู่นะ นะฮะ ตัวเติมมือคุณภาพเลยก็ว่าได้นะครับ พอๆคุณภาพพอๆกับซาเบลดราโกนิวเลยนะครับผม มันเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ ต่อมาเป็นเบิร์นเอาท์ครับ ใส่สามใบนะครับ skill บอกว่า Active ในช่อง rear guard นะครับ turn ละครั้ง counter blast หนึ่งนำ rear guard เอ้ย ไม่ใช่ นำการ์ดเกรดสองหรือสูงกว่าจาก drop zone นะครับ ไปใต้กองนะครับ retire rear guard ของคู่แข่งได้หนึ่งใบนะครับ เอามาเผื่อวนของในบางจังหวะนะครับ ไม่มีอะไร อีกอย่างหนึ่งคือมันได้ retire ด้วยนะครับ พอเอามาเล่นกับเอลโมแล้วมันยังได้หงาย dam ได้จั่วคืนไงก็ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ใส่ไปที่สามใบนะครับ ต่อมาเป็น key หลักของ deck นี้เลยนะฮะ จะเรียกว่า key หลักได้ปะวะ ก็ตัวเล่นหลักแล้วกันนะฮะ Dragonic Neo Flame นะครับ ใส่ไว้ที่สามใบนะครับ skill บอกว่าเมื่อ Dragonic Overlord The Great ย้ำนะว่า The Great เท่านั้นนะ ของคุณโจมตีนะครับ The Great จะได้รับพลังอีก ห้าพัน นะครับ จนจบ battle นั้น แล้วก็จากนั้น counter blast สอง The Great จะได้ buff cri อีกหนึ่ง cri นะครับ ถามว่าไอช็อต counter blast สองได้กดไหม ไม่ค่อยได้กดเลยนะฮะอีกแต่แต่มันดีฮะที่ทำให้ The Great ตีขึ้น สองหมื่นแปดพัน ได้นะครับ ก็โอเคถือว่าไม่แย่ครับ ที่ใส่สามใบก็คืออย่างน้อยมันยังวนของได้อะไรอย่างนี้ได้ไงนะอีกอย่างคือมันลกที่ฮะ ก็เลยใส่ไปที่สามใบนะครับ ต่อมาเป็นของใหม่เหมือนกันนะครับ Full Armored Buster นะครับ skill บอกว่าช่อง van ช่อง rear นะครับ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard unit นี้บวก สามพัน นะครับ อีก skill ช่อง van rear เหมือนกันนะครับ เมื่อลงสนามจ่ายสอง soul blast นะครับ retire rear guard ของอีกฝ่ายได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็เปิดเจ็ดหา Overlord ครับ แล้วก็เอา Overlord ขึ้นมือ แล้วก็ที่เหลือสับกองนะฮะ ก็ soul blast สองก็ถือว่าเป็นค่า cost ที่ค่อนข้างแพงเลยนะฮะ ก็ใส่แบบบางจังหวะก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก soul blast สอง soul หมดซะก่อนนะฮะ soul หมดกับ Berserk มั่งบทกับ Overlord มั่งบททุยหมดกับไอเออ นั่นแหละ ตัวใช้ soul หลักๆของ clan เราก็มีของ deck เราก็มีแค่ Overlord กับ Berserk แล้วก็คนนี้นะฮะ อ่า ใส่สามใบครับ พอฮะ เปลือง เปลือง soul นะฮะ ใส่มาทำบ้าอะไรไม่รู้สี่ใบ หรือใครจะใส่สี่ก็ได้นะ แล้วแต่ อ่ะ ต่อมานะครับ Berserk คนเก่งของเรานะครับ skill บอกว่าลงช่อง van ช่อง rear ครับ counter blast soul blast นะครับ retire rear guard ฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งใบนะครับ ถ้ามันเหยียบช่อง van เราได้จั่วนะครับ เติมมือต้นเกมได้ดีมากนะครับ แล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับ ถ้าเรามี rear guard มากกว่าอีกฝ่าย ตัวมันได้บวก สามพัน นะ อย่างน้อยก็ตีหมื่นสามเอามาตี force เข้าอ่ะ เออ ใส่สี่ใบนะครับ คนเก่งของเราเลยฟ้านะฮะ คนเก่งฟ้าประทานเลย หรือเราว่า อ่ะ ช่างมันแล้วกัน ต่อมาเป็น Dragonic Overlord นะครับ ใส่สี่ใบเลยนะครับ skill บอกว่า turn ละครั้งช่อง van ช่อง rear นะครับ soul blast หนึ่งตัวมันบวกหมื่นจนจบ turn นะครับ แล้วก็อีก skill บอกว่าช่อง van เมื่อมันตีฮิตนะครับ จ่ายหนึ่ง counter blast ทิ้งมือสองใบ stand unit นี้ได้ลบหนึ่งครับ ถามว่าทำไมใส่ใส่สี่ใบก็อยากให้มันขึ้น ride ต้นขึ้น ride แรกให้ได้นะครับ ผมลองใส่สามแล้วมันคือผมใส่สามแล้วเล่นสิบเกมแล้วแบบ แทบจะไม่แทบจะไม่เคยได้ ride มันเป็น ride แรกเลยนะครับ ride แรกเป็นดีเกตตลอดไม่รู้เป็นหาอะไรนะ โอเค ใส่สี่ใบนะฮะ โอเค ต่อมาก็เป็น Dragonic Overlord The Great นะครับ ใส่สี่ใบเลยนะครับ skill บอกว่า เมื่อลงสนามนะครับนำ Dragonic Neo Flame จาก Drop Zone call ลงช่อง rear guard นะครับ บอร์ดฟรีหนึ่งใบนะครับ ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างดีนะฮะ skill บนนะฮะ อีก skill บอกว่าเมื่อจบ battle ที่ unit นี้โจมตีนะครับ และใน soul มีเกรดสามนะฮะ ถ้าใน soul มีเกรดสามจ่ายหนึ่ง counter blast ทิ้งมือสองใบนะครับ stand unit นี้นะครับ และ Dragonic Neo Flame ที่อยู่ในช่อง rear guard ได้หนึ่งใบ และตัวมันจะลบหนึ่ง drive นะครับ ถึงใส่ถึงได้ใส่ดอหกนี่ไงนะฮะ เพราะว่า ทั้ง Overlord แล้วก็ดีเกตก็ทิ้งมือนะฮะ ก็เลยต้อง นั่นแหละ จำเป็นต้องใส่ที่จะใส่ดอหกนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ ยุค อี บี เจ็ด ช่วงที่ อี บี เจ็ด ออกก็ยังได้เล่นคนนี้อยู่นะครับ ถือว่าโอเค ได้ทั้งได้ทั้ง wave ก็คือได้ทั้ง van ลุกแล้วก็ Neo Flame ลุกก็ ก็ห้า wave แล้วอะฮะ เป็น clan Force ที่ปั่น wave ได้นะฮะห้า wave ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะ ยัด Force ที่ Neo Flame ก็ Neo Flame ก็จะตีสามหมื่นสี่หมื่นอะไรอย่างงี้นะ อ่า ถ้าได้ ride ถ้าได้ ride บ่อยๆ นะ อ่า Neo Flame ก็ตีสามหมื่นสี่หมื่นอีกฝ่ายก็อ้วกแตกอ้วกแตนแล้วนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ใส่สี่ใบเลยสำหรับดีเกรดนะครับ มา ในส่วนของ Force นะครับ ใส่สี่ใบนั่นแหละ ง่ายดี นะฮะ หรือถ้าอยากจะ หรือถ้ากลัวไม่พอก็ ใส่แปดนะฮะ อืม แต่ Force Overlord อันนี้สวยนะ ถ้ามีฟอยก็ว่าจะเก็บอยู่นะฮะ โอเค ไม่ต้องไปสนใจฮะ ก็ใส่เท่าที่ เท่าที่จะใช้นะครับสำหรับ Force นะครับ โอเค ไม่มีอะไรนะ โอเคนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Deck List ของ Kagero Dragonic Overlord นะครับ ก็ deck นี้ก็ พอเติมของใหม่แล้วมันก็สเกลมันค่อนข้างที่จะ ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ผมใช้คำนี้นะ ก็ บุกหนักกว่าเดิม บุกหนักกว่าเดิม มีพลังแล้วก็ มีมือนะครับ พอจะมีมือมาช่วยอะไรอย่างนี้ได้บ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้คือคาเงโร่มันแทบจะไม่มีอะไรเลยอะ อาศัยแต่ van ลุก van ลุกอย่างเดียวนะ ก็ ออกของชุดนี้ออกของมาก็ อ่า wave ก็มีพลังก็มีมือก็มีนะ ค่อนข้างโอเคนะฮะ แต่มันก็ยังไม่ แต่มันก็ยังไม่ค่อย balance เท่าไหร่นะ มันก็ มันแล้วแต่ list ด้วย อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใส่ waterfall คือ บางคนเขาใส่ waterfall ใช่ไหม แต่ผมไม่ใส่ waterfall นะ เพราะว่า หาจังหวะเล่นยากมาก หรือแทบ หรือผมใส่มาผมแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ ก็โดนเขาปิดก่อนตลอดนะฮะ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ แต่ถามว่าใส่ได้ไหมก็ใส่ได้ครับ ไม่ได้แย่อะไร แต่แค่ว่าผมสำหรับผมมัน ผมไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยไม่ได้ใส่ waterfall ไว้นะ โอเคนะฮะ ก็นะ จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับ Deck List ของ Kagero โอเค ชอบกดไลค์ติดตามกด Subscribe ครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม